สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับ วันพฤหัสนะครับที่10นะครับเข้าสู่ วันที่10นะครับวันนี้วันอาสาฬหบูชานะครับวันนี้วันพระใหญ่ท่านที่มีโอกาสนะครับทำบุญหรือถ้าไม่มีแต่พอว่างนะฮะก็หาโอกาสทำบุญนะฮะ ก็ดีนะครับถือว่าเป็นพระใหญ่มีสิ่งดีสิ่งอันเป็นมงคลนะครับแล้วก็ทำตาม ในสิ่งที่เราสะดวกเนาะเพราะบางคน มีภารกิจ อาจจะครึ่งวันอะไรก็ตามนะฮะเราก็โอเค หาจังหวะหาเวลานะครับจริงบุญทำอยู่ที่บ้าน ก็ได้นะฮะทำสิ่งดีๆไม่ทำ สิ่งไม่ดีนะฮะ กำลังคิดไม่ดีนะฮะกำลังคิดลบหรือว่ากำลังจะโมโหใครกำลังจะด่าใครกำลังจะบ่นแฟน เบรกเงียบก่อนนะฮะอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งคิดอะไรนะฮะไปทำอย่างอื่นซะนะฮะเห็นไหมก็เรียกว่าเป็นบุญการชำระจิตนะฮะเห็นนี่กำลังจะมัวหมองกำลังจะใส่ อารมณ์เสียแฟนอารมณ์เสียลูกนะครับอารมณ์เสียบุพการีเนี่ยเบรกนะครับในการคิดหรือพูดนะที่ทำให้ใจ มัวหมองหรือขุ่นมัวนะฮะหรือทำให้อารมณ์เสียนะครับกันล้ออารมณ์กำลังจะเสียเรารีบเบรกเนี่ยมันก็เป็นกุศลอีกแบบหนึ่งนะโอเคครับเอาตามสะดวกแล้วนะครับต่อมาฮะเรื่องของ วันนี้มีฤกษ์งามยามดีครับ เรื่องเกี่ยวกับการแต่งหน้าแต่งตัวทำผม ทำสวยทำหล่อ บางครั้งเพื่อนๆอาจจะหาวิธีนะครับเรียกว่าทำสวยทำหล่อก็ แน่นอนเสื้อผ้าหน้าผมนะครับอาจจะตัดผมตัดเล็บนะครับทำอะไรเกี่ยวข้องกับร่างกายนะฮะ โอเคเอาตามสะดวกของเรานะครับก็ดีเป็นพิเศษ จริงๆจังหวะดาวนะครับในช่วงนี้ มันมีเรื่องดีๆนะครับในมุมของ บางที ทำร้านเข้าร้านเสริมสวยซื้อเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มเครื่องแต่งกายของสวยงามเครื่องประดับเครื่องแต่งกายบางทีอะไรที่เรา ปกติไม่ค่อยได้ซื้อแต่จะหาวันหรือเรื่องดีๆซื้อสักวันนึงโอเคก็ใช้ในช่วงวันนี้ได้นะฮะ คนบางคนนี่เสื้อผ้าไม่ได้ซื้อเป็นปีก็มีนะ แล้วก็ใช้เดิมๆเพราะมันก็ยังใช้ได้นะฮะแล้วก็สีสันก็ยังโอเคนะฮะแต่เราจะหาสักวันเรื่องดีๆสักวันจะซื้อโอเคก็ใช้วันนี้แล้วกันนะครับโอเคครับต่อมาเรื่องของ บางทีบางคนนัดคุณหมอทำศัลยกรรมนะครับก็โอเคเนี่ยเราก็รู้มาก่อนล่วงหน้าแล้วแต่ก็ให้ความมั่นใจว่าวันนี้เป็นวันดีนะ ทำออกมาจะสวยงามนะครับ แล้วก็เรื่องอีกเรื่องนึงคือ งานบ้านรถก็ความรักนะฮะ ทำในกิจกรรมเกี่ยวข้องกับการงานนะครับในทุกชนิดนะฮะ จะเซ็นสัญญาเซ็นเอกสารทำเรื่องสำคัญสำคัญ จะคุยเรื่องสำคัญเรื่องผลประโยชน์กับหุ้นส่วนอะไรก็ตามก็ได้ งานนะครับทุกชนิด บ้านนะฮะดูบ้านจะตกแต่งบ้านปักป้ายขายบ้าน หรือจะทำนิติกรรมอะไรเกี่ยวข้องกับบ้านนะฮะก็มีดวงสำเร็จนะครับ จวดาเกี่ยวกับงานแล้วก็บ้านแล้วก็รถนะฮะ ช่วงนี้ทำอะไรเกี่ยวข้องกับรถดีนะครับ จะซื้อรถผ่อนหรือว่าซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนทำกิจกรรมอะไรเกี่ยวข้องกับรถนะครับแล้วก็ความรักอันนี้ก็ บางทีวันหยุดเนาะพาแฟนไปทำบุญบ้างนะครับต้องเติมบุญนะ บางที ชีวิตนะครับชีวิตคู่อะไรต่างๆนานะครับบางทีก็เรียกว่าเจอกันก็เพราะว่ามีบุญเจอกันนะฮะ ถ้าเจอกันแบบกรรมก็มีนะ เจอกันได้ไม่นานก็ทะเลาะกันบ่อยๆ มีเรื่องทุกข์กังวลไม่สบายใจนะฮะมีน้ำตา ให้กับความรักนะครับรวมๆกันตั้งแต่พบเจอกันนี่โหหมดไปเป็นหลายขันแล้วอะไรก็มีนะฮะนี่ก็เรียก อยู่ด้วยกรรมนะครับแต่ก็ถ้าเป็นบุญมันก็จะเย็นก็สบาย ก็เติมความเย็นความสบาย ระหว่างกันบ้างนะครับมีโอกาสก็ทำเนาะ โอเคนะครับนี่คือเรื่องงามยามดีนะฮะ แล้วก็ทิศทางซ้ายขวานะครับ วันนี้เลือกฝั่งขวานะครับแล้วก็ต้องเลือกบนหรือล่าง ในเรื่องของการช็อปการซื้อการทิศเรียกว่าการตัดสินใจนะฮะทิศทางต่างๆวันนี้ก็เลือกล่างนะครับโอเคนะครับ ขวาแล้วก็ด้านล่างนะฮะ โอเคครับต่อมาฮะแต่ว่าไปครับเพื่อนๆครับในช่วงนี้ ถือว่าเป็นวันหยุดของใครหลายคนเนาะ วันนี้ดาวพระจันทร์โคจรสวยงามครับโคจรในเรื่องดาวพฤหัสนะฮะสิ่งสำคัญคือช่วงนี้มันจะเป็นเรื่องของการเดินทางบ่อย มีเรื่องการเดินทางมีการ จับจ่ายใช้สอยใช้เงิน มีดวงเกี่ยวข้องเรื่องของการ เจอเรื่องของความรักนะฮะบางทีก็เป็นช่วงสุดสัปดาห์ แต่พรุ่งนี้ไม่น่าหยุดเนาะ เอ๊ะวันเหมือนเข้าพรรษาเข้าพรรษาปกติ รู้สึกว่าจะมีหยุดบ้างหรือไม่หยุดก็มีนะ บางทีเราไม่ได้ทำงาน แบบ ต้องติดต่อเลยนะมันก็ลืมๆบ้างนะฮะโอเคครับจะไปไหนทำอะไรก็ตามครับแต่ว่าดาวเรื่องความ เรียกว่าดาวความรักมันเด่น นะ ฉะนั้นบางทีสุดสัปดาห์ 3-4 วันนะฮะ ถ้ามีแฟนก็อยู่กับแฟนหรือว่าอยู่ใกล้ชิดกับคนที่รักก็ดี หรือถ้ามีโอกาสนะครับจะทำกิจกรรมอะไรเกี่ยวข้องกับความรักครอบครัวนะครับ ก็จะดีเป็นพิเศษ บางคนใช้ฤกษ์นะครับแบบนี้ในการเคลียร์บ้านนะ ผมเห็นหลายท่านและยิ่งจังหวะดาวมันเด่นในเรื่องของบ้านก็เคลียร์บ้านกันได้นะครับ ในช่วงวันนี้ถ้าใครว่างๆนะฮะ เคลียร์เท่าที่ทำได้นะฮะให้โล่งให้โปร่งให้สะอาดตา ร่างให้ดูมีกลิ่นหอมนะฮะพวกเทวดาชอบกลิ่นหอม ชอบเสียงดนตรีนะฮะเรียกว่ามัน คลื่นภูมิเทวดา มันก็จะชอบอะไรที่แบบสวยงามกลิ่นหอมดูแลสบายตา เสียงไพเราะนะครับนี่แหละ มันเลยมีคำกล่าวว่าถ้าบ้านไหนที่ทะเลาะเบาะแว้งกันเยอะๆเนี่ย เทพเทวดาประจำบ้านไม่อยู่นะฮะไปฮะไปบ้านอื่นนะฮะ เรียกว่าแต่ถ้าบ้านไหนมีเสียง สวดมนต์นะฮะหรือว่ามีเสียงอะไรไพเราะหรือว่าคนในบ้านไม่ค่อยทะเลาะเบาะแว้งกันไม่ค่อยด่าข้ามหูกันอะไรกันนะฮะ เทวดาเขาจะมีพลังนะฮะเทวดาซึมซับความสุขของคนรอบข้างเทวดาซึมซับ พลังสบายความสบายใจนะฮะของสิ่งแวดล้อมนะฮะเป็นธรรมชาตินะครับฉะนั้นก็จะมีกำลังในการช่วยเหลือหรือดูแลหรือปกปักรักษา คนในบ้านนะครับก็ลองนำไปใช้เนาะ จะเป็นจริงไม่จริงอย่างไรก็ตามอย่างน้อยเพื่อนๆชอบไหมเวลาเสียงคนทะเลาะกันในบ้านหรือว่าเสียงคนด่ากันนะก็ไม่โอเคนะโอเคฮะต่อมาครับเรื่องของนี่ครับ ถ้าทายามเช้านะครับผมทำเรื่องของดาวพุธถอยทับ ก็คือดาวพุธนี่แหละนะฮะ ตั้งแต่วันที่6แล้วนะครับจนถึงวันที่25นะฮะเพื่อนๆครับ หลายคนนะครับก็จะเจอโรคเลื่อน หรือว่ามีเรื่องอะไรที่ต้องเลื่อนอะไรบ้างนะฮะมันมีหลายเลื่อนนะ เลื่อนเรื่องงาน เลื่อนเรื่องเงินเรื่องเงินนี่เหนื่อยหน่อยเพราะว่า บางทีแทนจะได้เงินก็ถูกเลื่อน เรื่องของ ความรักนะฮะบางทีจะมีเหตุแบบนั่นหมายแล้วไม่มานะฮะ ช่วงนี้ใครนะฮะให้ใครยืมตังค์ต้องระวังนะเพราะว่า ตั้งแต่วันที่6ถึง25นะครับ มันดาวพุธมันโคจรไม่ค่อยสวย มันมีโอกาสที่จะได้ข้อมูลเท็จได้ข่าวลวงนะฮะ ใครมากู้มายืมบางทีก็อาจจะมีเหตุผลอย่างหนึ่ง แท้จริงอย่างหนึ่งนะฮะอย่างนี้ต้องระวัง หรือบางทีมีเหตุปัจจัยนะครับในเรื่องของการช่วยเหลือเขา ตัวเราเดือดร้อนนะครับฉะนั้นเป็นช่วงที่ต้องคัดสแกนดีๆ สำหรับใครที่ มีปัญหาเรื่องเงินนะฮะช่วงนี้จริงๆนะมันมี2ขั้วเลยครับดาวพระศุกร์โคจรเด่นเนี่ยบางทีจะคุยเรื่องเงินหรือว่าวางแผนการเงินดีๆเนี่ยโอ้โหเงินเข้าเต็มที่นะ แต่อีกมุมหนึ่งนัยยะนะฮะถ้าดวงใครมีปัญหาเรื่องของการเงินอยู่แล้วนะฮะแต่ช่วงนี้นะครับมันก็จะมีนัยยะของการที่จะมีคนมากู้ยืมเรานะฮะหรือว่าคนหลอกลวงเรา เรามีสติเรามีสมาธิดีๆเราก็ จะเบรกแล้วเราจะรู้ทันนะฮะแต่ถ้าแบบพลาดไปแล้วก็ต้องระวังนะครับนี่คือสิ่งที่ต้องเตือนว่าช่วงนี้นะครับมุมดาวเกี่ยวกับการหมุนเงิน หรือซื้อของในของที่มีตำหนิ คือมันจะมีเกณฑ์ปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการหมุนและใช้เป็นพิเศษ ก็ต้องระวังเจอ ข้อความต้องให้สแกนจ่ายต้องโอนเงินเนี่ยต้องระวังนะครับช่วงนี้ มิจฉาชีพเกี่ยวข้องกับเรื่องของเอกสารเรื่องของลิงก์ต่างๆเรื่องของคำพูดลวงเรื่องของการกู้ยืมเรื่องของคนหาผลประโยชน์จากเรานะฮะช่วงนี้จะเยอะมาก ก็เตือนไว้นะครับโอเคนะครับเพื่อนๆลองดูในคลิปนี้ได้บางทีคลิปนี้เป็นคลิปที่ อยู่ในโซนของทักทายยามเช้าช่วงนี้ทักทายยามเช้าเราจะมีข่าวสารแล้วก็มีอะไรเกี่ยวข้องกับดาวแล้วมีเรื่องที่ทักเรื่องเตือนนะครับ แล้วช่วงหลังรู้สึกว่าผมจะใช้ มุมดาวที่จะต้องเตือนเพื่อนๆนะครับจะอยู่ในทักทายยามเช้าตอนเช้าๆมาตอนเช้าๆบางทีมาตอนเช้ามืดก็มีนะฮะหรือมาตอนสายๆก็มีแล้วแต่นะครับ แต่จะอยู่ในทักทายยามเช้าเยอะนะครับมันละเอียดมันคุยได้ยาว แล้วก็ มันสามารถรู้ลงลึกได้ ว่าอะไรจะเกิดและเกิดยังไงเกิดที่ไหนเกิดอย่างไรแต่ถ้าเรารู้แต่หัวข้ออย่างเดียวบางทีเราเนี่ยโลกเลื่อน แต่มันเลื่อนอะไรบ้างเราจะบอกนะฮะแก้อย่างไรบ้างมันก็จะอยู่ข้างในคลิปทั้งหมดนะครับก็ลองฟังดูได้ โอเคครับประมาณนี้นะ โอเคต่อมานิดนึงช่วงที่ใครเดินทาง เผื่อเวลานะเผื่อเวลาไว้นะครับ ดาวพุธนี่คือการสื่อสารนะฮะ โคจรวิปริตการสื่อสารการเดินทางมันจะมีเหตุให้ บางคนไม่มาตามนัดเรานะครับบางคนมาช้า นัดไว้ 10 โมงนะฮะมาเที่ยงนะฮะนัดไว้9 โมง มาหรือเจอหรือว่ากว่าจะเรียบร้อย 11 โมงนะครับจนต้องระวังนะครับรักษาเวลาดีๆนะ โอเคครับประมาณนี้ครับดูแลร่างกายมีโอกาสทำบุญสร้างกุศลตามกำลังของเรานะครับพา คนที่รักไปทำบุญบ้างก็ดีนะฮะเติม กระแสบุญร่วมกันนะครับ เสบียงบุญจะได้ยังไม่หมดระหว่างกันนะ ขอบคุณ Super Thanks ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามารับชมครับขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาได้พบเจอกันแล้วก็ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามา เป็น member ครับ ดูดวง12ราศีครับ ชาวมังกรกุมมีครับเรื่องที่มังกรนะฮะวันนี้กิจกรรมต่างๆชาวมังกรวันนี้วันเด่นครับเคลียร์งานแก้ปัญหาเจรจาเรื่องสำคัญสำคัญนะครับทำได้ วันนี้มี การเปลี่ยนแผนเล็กน้อยนะครับเผื่อว่าเพื่อนๆตั้งใจจะไปไหนทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไรกับใครอะไรก็ตามนะครับมันจะมีตัวช่วยเข้ามาทันเวลา มีดวงเกี่ยวข้องเรื่องของการแก้ปัญหาสำคัญสำเร็จ มีดวงเกี่ยวข้องการเจรจาเรื่องยากๆจะง่าย ใครที่มีความกังวลนะครับหรือมีเรื่องอะไรที่วิตกนะฮะ ข้อดีคือ มันมีตัวช่วยทันเวลาแล้วก็มีไอเดียในการแก้ปัญหาปัญญาดีนะครับช่วงนี้การขยับ ชีวิตในเรื่องต่างๆถือว่าน่าพอใจ ข้อดีของงานในช่วงนี้คือดวงเด่นถ้าใครทำงานนะครับ ผลงานดีอย่างที่บอกว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยแต่ไหวพริบเราดีแก้ปัญหาเก่งปัญญาดี หรือภารกิจอื่นๆใดที่เราต้องทำในวันนี้ ก็ถือว่า เป็นไปได้ด้วยดีนะโดยรวมนะแต่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งระหว่างวันเล็กน้อยนะฮะ ต่อมาเรื่องของการเงินช่วงนี้ค่าใช้จ่าย หลักๆเลยคือค่าใช้จ่ายปุบปับฉับพลันนะ ค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึงก็มานะ ค่าใช้จ่ายอยู่ๆโผล่มาก็มีนะ ค่าใช้จ่ายที่แบบโอ้โหอยู่ๆก็มีเหตุที่ต้องหมุนต้องใช้ต้องเรียกว่าอะไรก็ตามมันมีรายจ่ายพิเศษนะฮะเข้ามา ก็ดีตรงที่เราสามารถจะเคลียร์จัดการเรื่องค่าใช้จ่ายได้นะในท้ายที่สุดก็ดีตรงนี้นะครับแล้วก็มีค่าใช้จ่ายฉุกเฉินมาด้วยนะครับ ไม่คิดว่าจะต้องหมุนต้องใช้หรือต้องควักต้องสแกนหรือต้องโอนต้องใช้เฉยเลยนะครับในวันนี้แต่ก็โอเคมันเป็นไรฮะยังมีเวลาหาได้อยู่นะครับหรือมีเวลาที่จะ แก้ไขหรือบริหารนะครับเรื่องของตัวเลขได้อยู่นะครับ จากนี้ไปนะครับแล้วเป็นการได้ซื้อของหรือได้ทานของอร่อยด้วยนะความรักคนช่วงนี้คนโสด ก็ระมัดระวังคนที่มีคู่นะผมก็ยังห่วงๆอยู่นะ ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนแล้วช่วงนี้ดาวความรักยังพึ่งพาอาศัยได้ช่วงนี้ พอพึ่งพาอาศัยได้พอบางทีไหว้วานให้ช่วยเรื่องสำคัญพอได้อยู่นะฮะแนวความรักก็ถือว่ายังน่าพอใจอยู่นะครับดวงดาวเกี่ยวกับเรื่องของ สุขภาพร่างกายเนี่ยต้องดูแลนิดนึงอาจจะพักผ่อนนอนไม่พอ ทำให้ปวดเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวนะครับระวังน้ำหนักตัวเพิ่ม ท่านที่อยู่ในวัยสวครับ อาการปวดหลังข้อบ่าไหล่ ระวังกรดไหลย้อนนะ มุมดาวเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายอย่างคือท้องผูกท้องเสียมันมีเหตุให้ ท้องผูกท้องเสียได้ครับต้องระมัดระวังในส่วนนี้ด้วยนะครับ ต่อไปฮะมุมดาวถ้าเป็นไม่ได้ครับระยะเนี้ย เตือนอย่างหนึ่งฮะมันมีดวงเกี่ยวข้องกับคนนะครับช่วงนี้เราจะเจอคนผิดนัดผิดสัญญาผิดคำพูดผิดวาจาได้ต้องระวัง ช่วงนี้เราจะเจอปัญหาที่คาราคาซังคาใจเล็กๆน้อยๆนะครับบางทีต้องระวังนะครับมันมีอะไรที่มันพลิกโผอย่างที่บอกเล็กๆน้อยๆนะฮะลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงทำให้เรามีความสุขช่วงนี้อยู่ใกล้ชิดดีมีถ้าป่วยไม่สบายอยู่จะดีขึ้นไวนะครับ เสน่ห์เสื้อผ้าเน้นสีเข้มๆใบหน้าแต่งหน้าแนวสว่างสดใส ร่างกายกลิ่นหอมเปิดหน้าผากได้ยิ่งดีครับกิจกรรม ราศีกุม ภารกิจครับวันนี้มีการเดินทางนะครับเผื่อจะต้องไปไหนอะไรก็ตามก็สำเร็จได้ด้วยดีดาวพระศุกร์ดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องการเดินทาง โคจรดาวเกี่ยวข้องเรื่องของครอบครัวโคจรเด่นนะครับแต่ว่ามุมชะตาช่วงนี้ ถ้าต้องการเดินทางนะมันมีเหตุให้ไปไหนฉับพลันเนี่ยนะฮะ มันมีโอกาสได้ไปในที่ที่เราอยากไปบางทีไม่คิดว่าจะไปได้ไป แล้วก็ไม่ได้เตรียมการอะไรนานนักอยู่ก็ต้องไปอะไรเงี้ยคือมันจะเป็นการทำอะไรที่ด่วนและฉุกเฉินนะครับ สุขภาพร่างกายระยะนี้ระวังกรดไหลย้อนนะฮะร้อนในแล้วก็ระวังวิงเวียนศีรษะ ท่านยินวัยสวครับมีการปวดหลังข้อบ่าไหล่ แล้วก็ช่วงนี้ มันจะมีเหตุให้ได้เจอได้ฟังหรือได้ยินเรื่องที่แบบ น่าตื่นเต้น น่าหวาดเสียวนะครับ หรือเรื่องอะไรที่แบบสะเทือนใจเล็กๆนะฮะแต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะแต่ก็ต้องบอกว่าจะเห็นภาพอะไรที่แบบดูน่ากลัวนะครับ ช่วงนี้ไปไหนมาไหนก็ safe safe นะครับอารมณ์นิดนึงนะฮะหรือบางทีต้องบอกว่า สวดมนต์ไหว้พระนะครับทำบุญบ้างนะฮะโอเคนะครับต่อมานะมุมดาว ถ้าใครที่ช่วงนี้มีโอกาสอะไรใหม่ๆมาหรืออยากทดสอบอยากทดลองอยากไปไหนพิเศษเป็นพิเศษนะฮะไปได้ครับคือทำอะไรแปลกๆใหม่กับชีวิตบ้างก็ดี ต่อมาครับเรื่องของแต่ว่าความรักนะคนโสดช่วงนี้ดูดีครับ คุยกับใครคนรู้สึกดี ชอบคุยแล้วยาวนะฮะคุยแล้วสบายใจ ก็คุยได้ ส่วนคนที่ นอกจากโสดนะครับคนที่มีคู่แฟนแล้วช่วยดาวความรักเด่นนะฮะพึ่งพาอาศัยได้ไว้วานที่ช่วยเหลือได้อะไรที่แบบร้อนใจหรือกังวลใจหรือว่ามีความทุกข์สิ่งใดก็ตาม ข้อดีคือมันยังพอจะมีตัวช่วย มีวิธีแก้ปัญหา มีวิธีจัดการหรือการเจรจาต่อรองนะฮะเรื่องต่างๆนานาก็สำเร็จนะครับ จังหวะดาวมันดี มีดวงโอกาสใหม่ๆมาให้คว้าไว้ เผื่อมีโอกาสอะไรต้องคิดต้องทำต้องแก้ต้องเคลียร์ ก็ลงมือได้นะครับ ว่าไปนะฮะจังหวะดาวราศีกุมเนี่ยผมดูว่าหลายๆอย่างวันนี้ฮะไม่ว่าจะเป็นการทำเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักอะไรก็ตามนะครับดูพยายามทำอะไรที่แปลกๆกว่าพิเศษเอ๊ะก็มีอะไรพิเศษกว่าวันปกติบ้างก็ดีนะฮะเปลี่ยนบรรยากาศนะ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงวันนี้ระวังเขาป่วยเขาไม่สบายนะหรือมีเรื่องให้เรากังวลเล็กๆหรืออาจจะมีซนๆแก่นๆดื้อๆเงียบบ้างอะไรเงี้ยดื้อเงียบนะฮะโอเคครับค่อยๆสอนมานะ แล้วก็ แต่เรื่องความรักนะฮะทั้งโสดและไม่โสดระวังคนที่มีคู่แฟนแล้วเข้ามา อังคารราหูมันยังเป็นเรื่องของใช้ไว้วานแฟนบางอย่างพอได้อยู่นะครับแต่คนโสดต้องระวังคนที่มีคู่แฟนแล้วนะ บางทีคนมีแฟนแล้วก็ต้องระวังด้วยนะครับบางทีไปถูกจริตใครอันตรายเสน่ห์เสื้อผ้าเน้นสีสดใส ใบหน้าเข้มๆหรือแต่งแนวจัดเต็มได้แล้วก็ เรื่องของลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงอย่างที่บอกฮะระวังเขาป่วยไม่สบายแต่ข้อดีคือถ้าป่วยไม่สบายหายไวนะครับนี่คือจุดเด่น โอเคนะครับ มันดีตรงที่เงินหมุนได้แล้วก็มีเรื่องของข่าวดีเรื่องของครอบครัวนะครับหรือภารกิจหรือถ้ามีเรื่องเดือดร้อนมีคนช่วยเหลือนะครับต่อมาคนราศีมีนกิจกรรมภารกิจงานเด่น แก้ปัญหาสำคัญสำเร็จ การเจรจา ติดต่อต่อรองนะครับ การซื้อมาขายไปซื้อขายรับเปลี่ยนการทำงานเชิงรุกในทุกมิติก็ถือว่าน่าพอใจ มุมดาวการขยับขยายเรื่องงานนะครับถือว่าน่าพอใจ อะไรที่คิดทำหวังตั้งใจหรือว่ามีเรื่องทุกข์ร้อนกังวลสิ่งก็ตาม จะมีตัวช่วยเข้ามาทันเวลา ใครที่มีเรื่องเดือดร้อนหรือมีความกังวลสิ่งใดก็ตามเดี๋ยวเคลียร์หายไวนะฮะแปลว่าโดยรวมวันนี้ มันมีความขลุกขลักหรือมีความกังวลใจหรือมีการเดินทางเปลี่ยนแปลงเวลาฉับพลันบ้างแต่เดี๋ยวก็แก้ไขสถานการณ์แต่ละเรื่องได้ด้วยดี บางทีปัญหาแค่เรื่องเดียวก็มีนะ คืออาจจะเปลี่ยนแผนนัดหมายหรือว่าเปลี่ยนแผนจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งอะไรก็ตามนะครับ แต่อย่างน้อยก็ให้รู้ว่าวันนี้มันไม่ ราบรื่น 100% แน่แต่ว่าเราแก้ปัญหาในสิ่งที่มีได้นะ สุขภาพร่างกายครับช่วงนี้ระวังเป็นหวัดเป็นไข้นะฮะ ปวดเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวท่านเรียนไวโซครับ ช่วงนี้ระวังปวดท้องท้องไส้ปั่นป่วน หรือท้องผูกท้องเสียต้องระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยนะครับต่อมาครับมุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ถ้ามีดวงเรียกว่าดวงเกี่ยวข้อง กับเรื่องของความรักคนโสดช่วงนี้ดูดีฮะ ชอบใครคุยคืบหน้า สานความสัมพันธ์ต่อเนื่องได้ส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วช่วงนี้ดาวความรักเด่น มีอะไรพึ่งพาอาศัยไว้วานให้ช่วยหรือ มีกิจกรรมทำอะไรด้วยกันก็มีความสุขเป็นพิเศษนะครับเจาะดาวมันได้อยู่ มุมดาวถ้าในช่วงนี้นะฮะ มีสิ่งใดที่จำเป็นนะฮะต้องคิดต้องทำต้องลงมือต้องจัดการนะครับโดยรวมถือว่าเป็นไปได้ด้วยดีนะภาพรวมต่างๆหรือภารกิจต่างๆนะฮะหรือกิจกรรมต่างๆโดยรวมถือว่าน่าพอใจนะครับก็โอเคมุมดาว ภารกิจการแก้การทำการเคลียร์หมุนเงินได้ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงมีความทำให้เรามีความสุขเป็นพิเศษ มีกิจกรรมทำอะไรเกี่ยวข้องกับลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงมีการเดินทางระยะสั้นอาจจะมีการเดินทางเกี่ยวกับการไปเที่ยวได้กินของอร่อย เห็นไหมรายละเอียดลงรายละเอียดในวันนี้ ถือว่าน่าพอใจหลายเรื่องนะ แต่ต้องระวังคนใกล้ตัวบางทีทำให้เราอารมณ์เสียก็มี พูดไม่เข้าหูก็มีบ้างแต่ว่าอย่าซีเรียสกับสุขภาพร่างกาย ช่วงนี้ให้ระวัง อย่างหนึ่งคือโควิดนะโควิด แล้วก็ท่านนายสวระวังมีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆนะครับ เสน่ห์เสื้อผ้าเน้นสีเข้มๆใบหน้าแต่งหน้าเข้มหรือจัดเต็มได้ ระยะนี้นะครับมุมดาวอังคารโคจรเป็นอรินะฮะ ระวังซื้อของด้วยของที่มีตำหนินะเลือกช็อปหรือเลือกร้านให้ดีแล้วก็ระวังของหายนะครับของมีค่าพังหายเสียนะครับ นี่คือสิ่งต้องระวังแต่ข้อดีคือถ้ามีเรื่องเดือดร้อนผู้ใหญ่ยังเมตตาคนช่วยเหลือมีคนช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาไว้วานให้ใครช่วยเหลือได้ วันนี้มีโอกาสได้ซื้ออะไรของถูกใจให้กับตัวเองหรือให้กับคนที่รักก็ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ ดีมากกว่าเรื่องไม่ดีนะโอเคครับจบครับขอบคุณที่ตามนะฮะที่ฟังเวลาใดก็ตามขอให้มีความสุขครับ สิ่งดีๆเกิดกับทุกท่านและครอบครัวนะครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ